มาแกะดูนะครับชุดคอนโซล TRIO ใบไม้นะครับ ตัวนี้นะสภาพสวยๆเลยนะครับ ST แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ห้าสิบห้า ปีนะครับ ถอดออกมานะครับ ดึงออกมาแบบนี้เลยนะฮะ งานของเขานี่ดีมากเลยนะครับ เห็นไหมลูกบิดต่างๆจะเป็นโลหะสแตนเลสอลูมิเนียมนะฮะกลึงอย่างดีเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูดิฮะ และภายในนะครับ ตัวนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับ จะเป็นภาคขยายทั้งหมด หก ชุดนะครับ ทุกอย่างยังใช้งานได้ดีนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการ recap บ้างเป็นบางตัวนะ ชุดนี้คือชุดขยายของเสียงเบสนะครับ เสียงกลางเสียงแหลมนะ ดูนะ เห็นไหมจานบินเล็กนะครับ จานบินเล็ก จานบินเล็กนะครับ เพราะว่าตัวลำโพงก็จะเป็นเป็นสามทางนะครับ ตัวแอมก็จะเป็นสามชุดเลยนะครับ เขาขับแยกกันนี่ภาค tuner ภาค preamp ก็จะอยู่ชุดนี้นะครับ ดูเลยครับสวยมากๆเลย การเดินสายสัญญาณด้านล่าง ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะ ใช้ลายตะกั่วเดินทั้งหมดเลยนะครับ TRIO ใบไม้นี่ไม่ธรรมดานะครับ คนที่ออกแบบคนที่ทำก็คือคนเดียวกันนะครับกับที่ทำแอม Accuphase ในปัจจุบันนะครับ พวกชุด volume ต่างๆ แจ๋วเลยนะครับ ชุดนี้จะขับลำโพงโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวแอมเขาก็จะแยกขับทุ้มกลางแหลมโดยเฉพาะเลยนะครับ ในแอมจะไม่มี network นะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ